สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการสดจากเซ็ต ในช่วงของเช้าวันนี้นะครับ มี หุ้นที่ประกาศ งบการเงินนะครับ ออกมา สอง ตัวด้วยกันก็คือหุ้น พี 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 Premier Product นะครับ กับอีกบริษัทหนึ่งก็คือ HFT หรือฮัวฟง รับเบอร์ที่ท่านรู้จักกันในนามของบริษัทที่ผลิตยางรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับ ก็ ตัวเลขออกมาทั้งสองตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในช่วงเช้านี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดหน้าจอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ หลายคนช่วงนี้อาจจะทำงานกันอยู่หรือไม่ว่างอย่างไรก็ก็แล้วแต่นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ทั้งสดนะครับ หรือดูแห้งก็ ก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่ไม่ซีเรียสนะ มาฝากลงชื่อไว้ก็ได้สวัสดีคุณกิติชัย คุณฤทธิชัยนะครับ คุณโอภาสใช่ไหมครับ เฉลิมโชติ <laughs> ไม่ใช่นี่ ขออภัยครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยคุณฐานุพงศ์ด้วยนะครับ คุณกิติชัย คุณปีเตอร์ คุณธนานะครับ ในช่องของ Facebook ที่ทักทายกันเข้ามา แล้วก็คุณไพรัตน์ซีในช่องของ เอ่อ YouTube ด้วยนะครับ ก็เปิดทั้งช่องสองสัญญาณเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ เนื้อหาเป็นอย่างไรบ้าง เช้านี้ก็อย่างที่เรียนให้เพื่อนๆทราบนะครับ มีงบบอกอยู่ สอง ตัวก็คือ พี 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 นะครับ กับ HFT หรือฮัวฟงนะครับ เป็นกลุ่มวัสดุก่อสร้างแล้วก็ยานยนต์ สอง กลุ่มเลยนะครับ ในกลุ่มของวัสดุก่อสร้างนะครับ ผมได้พูดถึงเรื่องของราคาวัสดุก่อสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น อาจจะทำให้บริษัทที่ก่อสร้าง หรือเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ อาจจะต้องเผชิญกับเรื่องของต้นทุนมากขึ้น อาจจะส่งผลเรื่องของ Margin นะครับที่ปรับตัวลดลงก็เป็นได้นะครับ ก็ยกตัวอย่างไปให้หลายๆตัว Unique Syntec ซี เค ไอ ที ดี ต่างๆนะครับ กลุ่มนี้ก็อาจจะเจอเรื่องของราคาวัตถุดิบพวกอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในบางรายการนะ ต้องบอกในบางรายการ ในบางรายการก็อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่ เพิ่งเข้ามาแล้วก็ทักทายคุณปิตินันท์นะฮะคุณทักษิณ อ่ะคุณวาริศคุณสโนไอซ์คุณเกษมจิตแล้วก็คุณสมพรด้วยนะครับขอบพระคุณมากเช้านี้มีอยู่สองตัวครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยแล้วกันสำหรับตัว พี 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 นะครับว่าวัสดุก่อสร้างเนี่ยประกาศงบออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกำไรลดลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมฮะกำไรลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอ่อเดี๋ยวไปดูว่าหลักๆเกิดจากอะไรนะครับแต่ดูก่อนว่า โอเคหน้าจอประมาณนี้เพื่อนๆน่าจะเคลียร์ แล้วก็ฮัวฟงรับเบอร์นะครับกำไรลงไป ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นลักษณะของกำไรที่ลดลง พี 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 หันไปดูราคาตอนนี้เหมือนจะเปิดออกมาแล้วนะครับตอนเช้า สี่บาทสี่สิบ ก็ใกล้เคียงกับเมื่อวาน มาดูราคาของ HFT หน่อยนะครับเป็นไงบ้างโอ้โหเปิดมานี่ถึงขนาดแบบร้องเจี๊ยกเลยนะครับลงไปถึง หกจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือลงไปที่ ศูนย์จุดสองสอง จุดเลยนะครับยี่สิบสองสตางค์มาดูกันดีกว่าว่าเกิดจากอะไรนะครับผมขอเอา HFT มาเป็นตัวแรกก่อนแต่ว่าประเด็นนะครับผมดูมาแล้วล่ะย้ำให้เพื่อนๆทราบก่อนว่าเป็นลักษณะของการ เพิ่มเรื่องของต้นทุนเข้ามานะครับเพราะว่าตัวบริษัทเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ยางนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปิโตนะครับปิโตก็คือในกลุ่มของน้ำมันเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมในการผลิตยางซึ่งยางในการผลิตต่างๆนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว เอ่อเขาเรียกว่า carbon black นะครับ ลักษณะของตัว carbon black เนี่ยก็เกิดจากการเผาไหม้ตัวน้ำมันเนี่ยนะฮะได้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็ไม่รู้นะในกระบวนการผลิตแต่ว่าเวลาใช้จริงเนี่ยต้องเอามาผสมให้กับตัวยางนะครับทำให้เกิดความเหนียวนะครับแล้วก็ความทนทานกับตัวยางมากยิ่งขึ้นฉะนั้นยางก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมีสีดำๆนั่นแหละนะครับ ตัวเลขที่ออกมากำไรเนี่ยหลุดไปค่อนข้างเยอะนะครับกำไรลงไปถึง ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้ซึ่งเขาให้เหตุผลมาแล้วฮะเป็นเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบนะครับก็คือตัว carbon black นะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นรวมถึงเรื่องของต้นทุนแรงงานด้วยนะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็เลยทำให้กำไรของบริษัทลดลง ในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งไม่มีการประกาศอะไรมากสักเท่าไหร่นะฮะ ดูรวมๆแล้วรายได้ก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับอันนี้ผมเข้าไปดูในรายละเอียดมาแล้ว ก็มีประเด็นหลักสองประเด็นนะครับก็คือรายได้เพิ่มขึ้นแต่ต้นทุนเนี่ยไม่ได้ลดลงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากค่าใช้จ่ายของพนักงานเองก็ดีแล้วก็ค่าใช้จ่ายของตัวต้นทุนวัตถุดิบก็เลยทำให้ตอนนี้ลงไป เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับใครที่ถือตัว HFT อยู่เนี่ยผมคิดว่าปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว ก็คงจะเป็นภาพทั้งปีนะครับที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากเหตุว่า สำหรับตัว carbon black นะครับที่เป็นของกลุ่มน้ำมันหรือปิโตรเนี่ยภาพของตัวราคาน้ำมันยังไม่ได้มีการปรับตัวลงเลยนะครับฉะนั้นคงจะต้องเผชิญเรื่องของราคาวัตถุดิบตัวนี้ไปก่อนส่วนเรื่องของตัวราคายางเนี่ยมีการปรับตัวลดลงบ้างแล้วนะครับในกลุ่มของยางพาราเองเนี่ยมีการปรับตัวราคาลดลงตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ราคาประมาณนี้ ฉะนั้นช่วงนี้ผมไม่คิดว่าเป็นโอกาสนะครับสำหรับ HFT ที่ราคา สาม บาทกว่าๆอาจจะดูเป็น ความเสี่ยงด้วยซ้ำไป แต่ว่าถ้าราคาต่ำกว่านี้นะครับอาจจะเป็นโอกาสนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าตลาดจะ จะปรับตัวลงไปถึงประมาณไหนนะครับคุณเอ็นทีโกบอกว่า ที ซี บี นะครับเป็นผู้ผลิตคาร์บอนแบล็กก็ ที ซี บี น่าจะได้ประโยชน์นะจากตัว ตัวราคาคาร์บอนแบล็กนะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นมาดูหน่อยฮะตัว ที ซี บี ที่คุณ เอ็ม ที โก บอกก็ตอนนี้ราคา ห้าสิบหก บาทนะฮะ พี อี ห้า เท่านะครับ ยิว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ volume ค่อนข้าง บางตาหน่อยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่เป็นหุ้นกลุ่มแบบ <laughs> แนวนี้เป็นเป็นเป็นหลักนะครับเพราะสภาพคล่องค่อนข้างต่ำยิวก็ต่ำด้วยเหมือนกัน ก็สวัสดีคุณกระต่ายแดงแล้วก็คุณพงเทพด้วยนะสวัสดีน้องแจงด้วยนะครับน้องแจงก็เป็นผู้ทำสรุปนะครับประชุมผู้ถือหุ้นในช่วงที่ผ่านมาก็มีสรุปไปแล้วอาซีฟาเอ่ยนะครับตัว แอล ไอ ที เอ่ยหรืออีกตัวหนึ่งอ๋อ จำไม่ได้แล้วนะครับอ๋อเอเชียนนะครับก็ล่าสุดเหมือนน้องแจงกำลังจะทำสรุปตัว หุ้น เอ่อ เอส ไอ เอส หรือเปล่า ใช่ไหมแจง ถ้ายังไงพอมีเวลาก็มาออกกล้องนะครับแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าสรุปเป็นยังไงบ้างคลายความคิดถึงให้กับเพื่อนๆหน่อยก็จบไปแล้วครับสำหรับตัว HFT หรือฮั่วฟงตัวนี้ก็ค่อนข้างมีประเด็นอยู่เรื่องของตัว Carbon Black นะครับที่มีราคาปรับตัวสูงขึ้น ลงไป เจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้ถือว่า เป็นการรายงานช่วงขาลงอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีขาขึ้นเลย ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านด้วยที่ผมว่าคงจะมีคนที่หวนกลับเข้าไปซื้อ HFT เรื่องของเงินปันผลเหมือนกัน อ่ะน้องแจงว่ามาแล้วว่าเป็น เอส ไอ เอส นะครับขอบคุณมาก คุณพี่ใสนะฮะสวัสดีคุณแจงด้วยนะครับในช่องแชท ก็ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ทีมของหุ้นปันผลก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่นะ <laughs> ก็รู้จักใครบ้างก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ไปต่อกันที่ พี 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 เลยกันนะครับอีกตัวหนึ่งก็หมดแล้วล่ะสำหรับเช้านี้ออกแค่สองตัวเท่านั้นเองนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น พี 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 นะครับ Premier Product ก็เป็นลักษณะของการขายวัสดุก่อสร้างส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นวัสดุที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการกักเก็บน้ำพวกผลิตภัณฑ์ที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับไปดูหน่อยทำไมกำไรลงได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้ถ้าพูดถึงในมุมปันผลก็ดีนะครับปันผลถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ HFT เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะก็ปันผลถึง เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่าภาพของ พี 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 หรือ Premier Product เนี่ยถ้าท่านลองดูจากราคาหุ้นนะฮะ แทบจะไม่ได้มีการปรับลงสักเท่าไหร่ผมคิดว่ามันต้องมีประเด็นบางอย่างที่ ตลาดคงจะให้ความเข้าใจได้นะครับไปดูกันหน่อย ว่าเหตุการณ์เป็นอะไรทำไมกำไรถึงได้ลดลงเยอะขนาดนั้น โดยสาเหตุหลักนะครับ เท่าที่ผมอ่านมาบ้างแล้วเนี่ยก็มีการบันทึก ส่วนของค่าใช้จ่ายผลขาดทุนบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างทางนะครับ ก็มาดูนิดหนึ่งนะกัน สาระสำคัญคือรายได้ของบริษัทเนี่ยลดลงประมาณ สี่ ล้านบาท ซึ่ง สี่ ล้านเนี่ยไม่ใช่ตัวเลขที่ทำให้บริษัทมีปัญหานะครับ เป็นการลดลงของผลิตภัณฑ์เชื่องเอ่อผลิตภัณฑ์สิ่งแวดล้อมนะครับที่มียอดขายลดลงประมาณ ยี่สิบ ล้าน แต่ไปเพิ่มในส่วนของวัสดุก่อสร้างและอุตสาหกรรม วัสดุวัสดุและอุตสาหกรรมมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ สิบหก ล้านบาท ซึ่งแนวโน้มของพวกวัสดุก่อสร้างและอุตสาหกรรม ผมคิดว่าก็เป็นเป็นบางเป็นบางกลุ่มเป็นบางอุตสาหกรรมนะครับ อย่างเช่นเหล็กอย่าง บี เอส บี เอ็ม บางสะพานมินที่เราดูไปที่แล้วนะครับ เหล็กเขาบอกว่ายอดขายลดลงจากปริมาณการก่อสร้างที่ลดลงของโครงสร้างพื้นฐาน แต่ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในก่อสร้างและอุตสาหกรรมนะครับที่มีตัวเลขเพิ่มขึ้น แต่ไงทำไมตัวเลขรายได้ลดลงแค่ประมาณ สี่ ล้านกว่าบาทถึงได้กำไรลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็เกิดจากนี้ฮะกำไรขั้นต้นของตัวบริษัทนั้นลดลงประมาณ เจ็ด ล้านบาทนะครับ มีอัตรากำไรขั้นต้นที่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ สามสิบสี่ ในช่วงปีนี้แค่ สามสิบเอ็ด หายไปตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ เจ็ด ล้านกว่าบาทเนี่ย เพราะว่ากำไรของบริษัทอยู่ประมาณหลัก สิบ ล้าน ฉะนั้นหายไปหลักหน่วยเนี่ยก็มีปัญหาแล้วครับ เพราะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็จากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากโครงการที่ส่งมอบไปแล้ว บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่สามที่ทำลักษณะ ก่อสร้างด้วยนะครับ เป็นงานโครงการ ซึ่งการก่อสร้างของงานโครงการของเขาเนี่ยจำเป็นต้องใช้วัสดุก่อสร้างในการทำ ฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการก่อสร้างของโครงการที่มอบไปแล้วเนี่ย และอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยมีราคาที่สูงขึ้น Margin จึงตกลงครับเพื่อนๆครับ ถ้าดูจากตัวเลข Margin ที่ตกลงเนี่ยต้องมาดูบรรทัดนี้ ที่เขาเขียนว่าผลขาดทุนจากการสำรองค่าเสียหายของงานโครงการนะครับ ที่เกิดขึ้นระหว่างการก่อสร้างหรือต่องวดของเขาเนี่ยประมาณ หก ล้านบาทครับ เป็นค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่มที่ส่วนเพิ่มนะครับ ที่คาดว่าจะเกิดกับโครงการที่อยู่ระหว่างทำของ ผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างในอุตสาหกรรม นั่นหมายความว่างานก่อสร้างของเขาเนี่ยจะเจอเรื่องของการแบกรับ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ค่อนข้างเป็นส่วนที่ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าในส่วนของงานก่อสร้างต่างๆ จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากวัสดุก่อสร้าง ฉะนั้นที่ผมกล่าวไปที่ต้นคลิปนะครับที่เพื่อนๆได้ได้ได้ทราบกันก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายก่อสร้าง อาจจะเพิ่มขึ้นจากวัสดุต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิฐเป็นเป็นวัสดุอิฐหินดินปูนทรายต่างๆนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้ที่เพิ่มขึ้น ถ้าถามว่าใครได้ประโยชน์นะครับ ก็คงต้องหันไปมองพวกกลุ่มที่ขายวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ ก็อาจจะเพิ่มราคาขายที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ ก็ ไปเสิร์ชดูกันเองละกันนะครับ ผมคงไม่ได้พูดถึงประเด็นนั้น เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งหมด จึงเป็นที่มาที่ทำให้ พี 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 นั้นมีภาวะกำไรที่ลดลงถึงประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถ้าเทียบสำหรับเช้านี้ก็จะเห็นว่าเอ่อเรามีวัสดุก่อสร้างเนี่ยออกมาสองตัวแล้วนะครับก็คือ Smart กับ พี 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 ค่อนข้างไปทางเดียวกันนะครับก็คือมีราคาขายที่สูงขึ้นนะครับ เอ่อ พี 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 เองก็แบกต้นทุนที่สูงขึ้นสำหรับตัว HFT ก็บอกเรื่องนึงครับเรื่องของ Carbon Black และกลุ่มปิโตรฉะนั้นผมคิดว่าถ้าหากใครจะเลือกลงทุนในกลุ่มของกลุ่มน้ำมันนะครับผมว่าปีนี้ก็ยังเป็นปีที่ดีอยู่นะนะครับยังไม่ได้มีผลเสียอะไรสักเท่าไหร่นักนะครับก็ ประมาณนี้แหละสำหรับช่วงเช้านะผมว่าก็ครบถ้วนดีแล้ว ไม่มีอะไรมากกว่านี้สักเท่าไหร่นะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับในช่วงไตรมาสที่หนึ่งปีหกหนึ่งเนี่ยค่อนข้างมีเนื้อหาที่ผมคิดว่านะพอจะได้ไกด์ไลน์แล้วล่ะว่าตัวไหนจะไปในทิศทางไหนนะครับอย่างแรกก็น้ำมันละอย่างที่สองก็ก่อสร้างละ นะครับในส่วนของอุตสาหกรรมอื่นๆที่ใช้ต้นทุนพวกน้ำมันเป็นหลักก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงละต้องเช็คนะครับว่าตัวไหนบ้าง เอาละนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อในช่วงบ่ายแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนขอบพระคุณมากที่ให้การติดตามกันมาโดยตลอดแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเบสิกหนึ่งนะครับที่ยังมีคนสมัครมาเรื่อยๆผมยังรับอยู่เรื่อยๆนะครับปิดรับสมัครก็นู่นนะฮะหลังจากที่ประกาศงบเสร็จแล้วก็คือประมาณวันที่สิบหกหลังจากนั้นก็จะเป็นพวกช้อนหุ้นเด็ดละก็ฝาก ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับขอบพระคุณมากครับ บ๊ายบาย